สจใหม่ใช้ใหม่ไหม
ใช้
จะใช้เมื่อไรก็บอกเลย
เอามาเลยว่ะ
ใช้เลยทางนู้นเลยใช่ไหม
เอาไม้มาเลย
ไม้อยู่นู้นแล้ว เอาไม้ไปแล้ว
มาไวมากเลย
เช็คไม้ดูดิ
สวัสดีครับมาดูรำบวงสรวงกันที่ เพจนี้กันนะครับ
ครับก็เราจะทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ศิลปิน ไปแสดงกันที่ไหน ก็จะ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ทั้ง 69 คนนะครับ เรามาชมบรรยากาศการรำบวงสรวง
โอ๊ตนี่เหรอโอ๊ต
ณศาลเจ้าพ่อนะครับ
ต้องใช้ไม้ไหมครับ
เอาเป็นสองตัวครับไม่ร้องหนึ่งตัวไม่แค่หนึ่งตัว
สองตัว
สองตัวครับ
เขาบอกว่าไม้สองตัว
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า ศาลเจ้าบ้าน
มันกะลัน
กะลัน
มันกะลัน
ศาลเจ้าบ้านกะลันนะครับ ตอนแรกจะเงยหน้าขึ้นไปอ่าน ศาลเจ้า ตอนนี้นะครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ดีใจ
จ้าง4-5 ปีซ้อนเหรอมั้งนี่
ขอบคุณครับ ตอนนี้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ก็มาถึงแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะ รำถวาย สวัสดีทั้ง 225 คนนะครับวันนี้มีกลุ่มปิดนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดกันด้วยนะครับ
ประกอบพิธีนะครับ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับแล้วก็ จะให้นะ สี่
มันหล่อเท่ากันอ่ะ
เอาเท่าที่ได้
ไหน
กรุณาอย่าเดินติดสายเด้อ โอเค
ก็เห็นหาคนที่หล่อเท่ากันมา
Test 1 2 1 1 2 2 test.
ลบ
พระเอกโบ
เสียงไม่ค่อยดี
วัชระครับ
มีคนมาเทสไหม ลบ
สวัสดีครับพามาดูการรำบวงสรวงอยู่ที่ศาลเจ้าบ้านกะลันนะครับ
อยู่ไกล
สถานที่ทำการแสดงคืนนี้วันนี้หมอลำชมฟรีซอแจนะครับมีหนังกลางแปลงมาด้วยนะครับ
ไม่ใช่นักร้องจะใช้ดีได้ไง พูดเลยครับมันรีเลย์มันอยู่ไกล
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหมอลำระเบียบวาท
<laughs> ไม่อีกอันไม่มีไม้นะพี่
เออ
เอาไม้มาเสียบด้วย
เออ อ๋อ สายมันมีตัวเดียวจะไม่นะทีมมันไม่ได้เอาสายใหม่ๆยาว ไม่ใช้ได้ตัวเดียว
ไม่ใช้ได้ตัวเดียว
ไม่ใช้ได้ตัวเดียวได้ไหมครับพี่หมอได้ครับ
ครบแล้วใช่ไหมครับ มาครบแล้วใช่ไหม
พี่ต่ายฮัลโหล โอเคครับ ยืนข้างหน้าหรือเข้าไปได้
ก็จะรำ ข้างในก็ได้
โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าเลยก็ได้
เราเข้ากลุ่มแล้วครับสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็ เชิญครับ นี่เลยนี่เลยยืนนี่เลยยืนนี่เลย ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย ครับโอเค จะได้ไม่ถึงโอเคครับ มาฟอสเข้ามา เอ้า อ๋อไม่ตัวเดียว ฮัลโหล ฮัลโหล ไปครับท่านประธาน ให้ เดียวพงศธรนะครับเป็นตัวแทนจุดธูป ไหว้สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับศาลเจ้าบ้าน กะลันนะครับศาลเจ้าบ้านกะลัน สวัสดีครับ นั่นเดี๋ยวแม่เอามาให้ครับรอสักครู่ อีกจะรัศมีมาแล้วนะครับ
ได้แล้วแต่ ร้องเสียงสดเลยไม่ต้องเอาไมค์ มันจะสวยกว่าเนาะ เอาร้องสดเลยก็ได้
ไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้เลยค่ะแค่เสียง ใส่รองเท้าเข้ามายืนอยู่ตรงนี้
ได้เลย
ใส่รองเท้า
ท้าไปอยู่ตรงนี้
ผู้หญิงมาฝั่งนี้ลูกผู้ชายฝั่งนี้ ผู้หญิงมาฝั่งนี้ผู้หญิงมาฝั่งนี้ ชิดขอบตรงนี้เลย
ขอใช้เป็นเสียงสดเลยนะครับ
ใครรำได้รำเลยนะ
ลำพร้อมกันนะ
ข้างหน้าเลยนะมัน
มาแล้วนะครับพระเอกท็อปนรากรโทษครับ
แถวแรกข้างหน้าเลยก็ได้
มาซ้อนกันซ้อนกัน
ใครรำได้รำลูกคนละกรเลยนะคนละกร
เป็นสีดำก่อน
โอ้อะไร
แสนดีใจ ในคืนนี้ ได้ออกหน้าเวทีที่มาล่ำลองให้แฟนมวน แฟนแฟนจ๋าอย่าเฝ้าด่วน ฟังหมอลำต่อเรื่องคืนนี้สิเราก่อน ขอแรงเชียร์จากพี่น้อง อย่าเฝ้าด่วนขึ้นกา ขอบพระคุณเด้อครับที่นั่งฟังหมอลำ เสียงเบาหวาน คือตาลอย พวกพ่อแม่ผู้รอคอยฟังหลานน้อยสิได้กล่าว พวกคนหนุ่มคนสาว มาฟังลำให้นั่งล้อมสองแขนอ้อมกอดทำไม หนุ่มและสาวที่เล่นได้ ฮักกันไหมในสยามขอให้มีความสุขทุกยามมีเรามาไกล